25 กล่องครับมาไปเร็วๆเลยนะครับ ขอพลังจงสถิตอยู่ท่านอ๋อมีแตะๆไปด้วยนิดนึงนะ กล่องแรกครับ โอ้หายไปต่อหน้าต่อตาเลย ได้ ลีน่ามาครับต่อเนื่องครับ มาครับ ไลท์ติลเลอร์ครับไปต่อเนื่องครับ โอ้โห หายไปต่อหน้าต่อตาครับมาเป็นนั่นเคโอเทียวครับ ไปต่อครับอย่างรวดเร็ว sniper หายไปต่อหน้าต่อตา มาเป็นเดดโพเบตไปต่อ3ตัวมันต้องมาละวับวับโอ้ sniper หายไปต่อแบบรวดเร็วหัวร้อน ขอแร่ๆเหรอได้จัดให้อัลบาโดมาแล้วเนี่ยมาแล้วเนี่ยมาแล้วเนี่ยอ๋อ Silencer ไปต่อ เฮ้ยโอ้ย sniper ก็จะ sniper โอ้ โอ้หายหมดเลย อะไรวะ report page bat ไม่เกี่ยว อ๋อ อ๋อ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  มาหาย กี่กล่องแล้วไม่รู้แต่รู้ที่ว่าต้องเปิดต่อ มีความเชื่ออยู่ในใจความเชื่อโอ้โห sniper หายไปอีก มาต่อ snipe ลูกพ่อ snipe ลูกพ่อ snipe ลูกพ่อโอ้ มาแล้วมาอีก snipe ลูกพ่อ snipe เอาหน่อยลูกลูกโอ้หายไปอ้ออ้อ อ้อ ไป หมุนแบบเบาๆหมุนแบบเบาๆหมุนแบบเบาๆ sniper เอาหน่อยเว้ย ต้องอย่างนี้สิวะ เอาต่อม้า ม้าม้า บอยปัดเจ้าโซ มึงดำอยู่แล้วมึงโผล่มาทำไม มึงดำอยู่แล้วมึงโผล่มาได้ไงวะเนี่ยโกง งงเลย อุ้ยโอ้โหแบทไรเดอร์ ไปต่อ โอ้โห มา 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 มาหน่อยมาดิดลับดิดลับอ๋อ โอ้โหหาอย่างไว ไม่รีหน้ามันดำไปแล้วมันมาได้ไงวะ What the hell โอ้โหหาอย่างไว เอาดิวะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหแบบไม่ต้องลุ้น What the hell โอ้ เจ๋งเจ๋งแล้วจ้า อีกม้าอย่าไปอย่าเพิ่งไปโอ้ โอ้ มา มาหาพ่อมาอ๋อ อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋อ เจ็บปวดเสมอ มาหาพ่อ มากลับบ้านเรา กลับบ้านเรา กลับบ้านเรากลับบ้านเรา ไม่ต้องการม้านี้ ไม่อยากได้ม้านี้ หรือพูดผิดวะ มันไก่นี่หว่า อ๋อมัน ไม่ใช่ม้ามันไก่อะพูดผิดอะ Sniper ไปไหนวะ อ่ะ ว้า แวนเฮลซิง พอแยก แม่งโดนเกฟโกง แม่งเอาลีน่าดำมาใส่ เกฟแม่งโกง แม่งเอาลีน่าดำมาใส่แม่งโกงผม